ไปเวียนเทียนพระ นะครับเจดีย์นะครับมีพระเสรีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรานะครับที่หลวงพ่อรับมาจาก
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจแฟนนะครับ
พระสังฆราชในกรุงเทพนะครับที่มาประดิษฐานอยู่ในพระเจดีย์ของเรานี้นะครับนะ
แฟน YouTube
เรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผู้มี
เสียงวิหค วันนี้ทำการแสดงอยู่ที่อำเภอเซกาครับ
จิตใจนะครับเป็นบุญเป็นกุศลวันนี้หมอลำก็ได้เบิ่งฟรีนะครับนะหลวงพ่อเพิ่นจ้างมาให้เบิ่งฟรีๆเลยีนะพี่น้องเดินผ่านไปผ่านมานะครับก่อนจะเข้าไปเบิ่งหมอลำนะครับ
เป็นงานประจำป พระธาตุสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
กลับมาร่วมทำบุญนะครับกับทางวัด นะครับขอความกรุณาด้วยนะครับรถมอเตอร์ไซค์นะครับเข้าไปจอดข้างในวัดนะครับพี่
สวยงามครับ ตอนนี้หางเครื่องกำลัง ซ้อมโชว์ใหม่
นะ เที่ยวไปเที่ยวมานะครับนะ
เพลงใหม่ครับ
จอดให้เป็นระเบียบข้างในนะครับนะ
ให้พี่น้องดูบรรยากาศภายนอกก่อน
เพราะว่าพี่น้องเราที่มาเบิ่งหมอลำนะครับนะมาร่วมทำบุญนะครับอยู่หน้าป่าสวรรค์นี้นะครับ
ตอนนี้คนก็เลย เริ่ม
นะบอกให้จอดนะครับนะเข้าไปจอดข้างในวัด
มาเรื่อยๆ
นะขอความกรุณาด้วยนะครับ
ยังเว้นก็มีลำสิงครับอยู่นี่เดินนี่
หนึ่งกตห้าศูนย์หนึ่งหนึ่ง ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับและหนึ่งกต
คนเริ่มทยอยทยอยมาเต็มเดินแล้วครับ
แปด ศูนย์สามสี่นะครับเคลื่อนย้ายรถท่านด้วย ครับพี่น้องเดินผ่านไปผ่านมานะครับนะบูชาผ้าไตรนะครับหรือว่าจะเป็นพระป่าลอยฟ้านะครับขึ้นไปให้สูงสุดเลยนะครับนะสุดยอดของเจดีย์นะครับพี่น้อง
บรรยากาศ ชื่นมื่นครับ สามมื้ออยู่หนองคายครับ
ทางเสกาเฮาเดินทางมาก่อนหมอลำที่รับนะครับนะหมอลำก็ยังไม่ได้รับดอกนะครับสามทุ่มพุ่นละนะครับ
บึงกาฬ มื้อนี้อยู่เซกาบึงกาฬ มื้ออื่นก็ไปเล่นบ่ไกลกันครับ
รถนะครับนะครับไปจอดข้างในวัดเลยนะครับนะตรงนี้นะครับ
สี่สิบห้าสิบโล
พ่อแม่พี่น้องเราจะได้ย่างเข้าไปเบิ่งหมอลำได้สะดวกสบายนะครับขอความกรุณาด้วยนะครับรถสีน้ำเงินคันนี้นะครับนะมอเตอร์ไซค์นะครับ
ตอนนี้หางเครื่องกำลังซ้อม เพลงโชว์ โชว์ใหม่ครับ
เสื้อส้มนะพี่นะครับรถมอเตอร์ไซค์พี่นะครับ เอาครับได้มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์นะครับพี่นะขอความกรุณาด้วยนะครับเข้าไปจอดข้างในวัดนะครับนะ นะครับพี่นะขอบคุณมากครับขอบคุณครับนะครับตรงนี้นะครับ
สถานที่บ่ไกลกว้างปานใดครับ ข้างหลังนี่เป็นถนน
เข้าออกกันเยอะนะครับนะไปจอดข้างในดีกว่านะครับ
มีรถแล่นผ่าน
นะพี่พ่อแม่พี่น้องเขาเพิ่งจะได้มาเข้ามาทำบุญนำทางวัดนำได้ง่ายๆนะครับนะ
พาไปเบิ่งข้างหลังเวทีครับ
ขอบคุณมากครับพี่นะมาจากบ้านไหนนอกคุณแม่เนาะ โอ้ บ้านหนองไทย ที่สี่รอบนี้เล็กมาดูพวก
มาแต่ไสน้อครับ
ไปบ้านดอก
อำเภอบ้านแพง
ใช่ไหมล่ะนะครับนะ
อำบ้านแพงอยู่นครพนมบ่ครับ
พระอุโบสถสองชั้นนะครับ
บ้านแพงนครพนมเหรอ
ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับนะเพื่อกำลังก่อสร้างนะครับนะเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับนะหลวงพ่อจะเอาไปร่วมก่อสร้างพัฒนาวัด
โอ้มาไกลเลย พี่น้องมาจากอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมครับมา
เอานี่แหละ ธุรกิจไปเรื่อยๆนะครับเพิ่นสร้างเรื่อยๆนะครับไปเข้าห้องเข้าหอ
เบิ่งแสงวิหคมื้อนี้
นะครับขอให้พี่น้องได้บุญได้กุศลนะครับนะมีความสุขความเจริญนะครับมาเบิ่งหมอลำวันนี้ก็ได้นะครับได้ร่วมทำบุญกับทางวัด
อยู่ไกลกันเติบเด้อครับมัน เดินทางมาไกล
ขอบคุณมาก นะครับท่านเดินผ่านไปผ่านมานะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ตอนนี้คอสตูมก็ เตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยคือเก่าแล้วครับ
ประชาสัมพันธ์จากกองอำนวยการนะครับนะจะมาร่วมทำบุญนะครับ ไปบูชาพระไตรนะครับที่เปิด
เตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยแล้ว
เปิดไหว้พระเจดีย์นะครับที่เป็นพระที่พระ
รอให้ถึงเวลา
ไตร
น้องๆก็มาเอาของ
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ประดิษฐานอยู่ข้างในนะครับเข้าไปนมัสการได้นะครับ ท่านจะพระป่าลอยฟ้า ตกน้ำบุญครับได้ครับที่ได้เลยนะครับที่ได้เลยนะครับ นะครับไปถึงเลยก็ได้นะครับหลวงพ่อ
วันนี้ขอจบไลฟ์แค่ นี้ก่อนนะครับ อีกจักหน่อยสิไลฟ์นางเอกน้อยให้เบิ่ง